สวัสดีครับเอิร์ธครับ
ไม่ใช่ครับสวัสดีครับผมนิวครับไม่ใช่
ไม่ใช่ สวัสดีครับผมนิวครับ
สวัสดีครับผมเอิร์ธครับ
พวกเรามาจาก Waterboy The Series ครับ
Water Boy The Series ครับ <laughs> เอ้ย พี่นิวครับ
ผมว่าน่าจะผมครับ
เออ
เพราะว่าผมรู้ว่าผมเป็นคนชอบสีชมพูครับ
เบลเบลครับ
สี ขาวและชมพูผมเป็นคนชอบสีนี้ครับ
ครับ
น่าจะเขาครับ
เพราะอะไรครับพี่
อ๋อโบยให้คนอื่นครับ
บอย
โอ้โหมันเลยนะมันเลยในรถมันโคตรเละเลย
พี่นิว พี่นิวครับชอบทิ้งขยะในรถผมครับ
โอ้โหพูดจา
ฟ้อง
ทิ้งอะไรชามะนาวเหรอ จำได้จะกลับไปเอาอยู่ มันเลยครับคุยนี่คุยสองคนพร้อมกันทีเดียว
รู้ได้ไง
ไม่ใช่แล้วครับ ผมเห็นน่ะคุยสองคนพร้อมกันทีเดียวหยุดเลยได้หยุดเลย
อย่าบ้อยดิ
คิดไม่ออกคุยเดียวสองคนพร้อมกันอ่ะพี่คิดดูกันหล่อขนาดไหน
พี่นิวครับคือ ยอม
ไม่เถียงด้วยยอมรับ
ก็สนิทนะครับ
ไม่อยากสนิทด้วยแล้วครับ
เราทำไมอ่ะ
เบื่อ
ทำไมขี้เบื่อจัง
ขี้เบื่อ มันไม่กินกาแฟครับ
ใครบอกผมกินเกือบทุกวันนะ มั่วเขามั่วมาก ไม่กินเหล้าดูดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นผู้หญิงเลยเป็นอยู่กับบ้านอยู่กับพ่อแม่อยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่
น่ารักเออ
ผิดตั้งแต่ผู้หญิงแล้ว
ยังไงพี่นิว
ถูกแล้วถูกแล้ว หยินหยางครับ
ผมก็เหมือนกันแหละครับยินจาง
ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับผมทางช่อง GMM 25 นะครับผมตั้งแต่ 5 โมงเย็นครับผมถึง 6 โมงเย็นแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง LINE TV ครับตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปครับ